โอ้ ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ มาดู คูต้า L4018 โอ้ เถ้าแก่เล็กจัดให้ครับมั่งคันหน้าพี่น้อง หรือคันนาครับ โอ้ดันทั้งขี้ตมเลยพี่น้อง สองคันครับ มั่งกันแท้หน้าครับ มั่งอย่างเดียว เถ้าแก่เล็กสั่ง เอ้ย โอ้ย สองคันครับ เออ ดินก็จะเละๆหน่อยพี่น้องเอ้ย โอ้ข้างล่างแข็งอยู่ครับ บาย ไปแล้วครับ เอา ลากเลยครับ ลากดินไปไกลเลยอ่ะ แมงช่อนเต็มเลยปะ แมงกีชอนเต็มเลยครับ เอ้ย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 อย่าเสี่ยงครับ <laughs> พลาดมีจมนะพี่น้อง โอ้ยแมงกีชอนหน่อยหลายใช่ปะ แมงกีชอนหลายนะพี่น้องนะ เบื้องน้ำครับ <laughs> ปอด เรียบร้อยเกมแล้ว <laughs> โอ้ยเราแล่นไปยัง เรียบร้อยครับจมเลยนึงครับ ลือคนาไม่รอดครับ เรียบร้อยครับ โอ้ยกำ ครับ ว่าช่วยตัวดึง เวรของกรรมครับเอาแล้วครับหนึ่ง ก็พอดีเราไถนาเสร็จแล้วครับ เราไม่มีเวียกแล้วพี่น้อง เขาก็เลยเอารถมาจมให้เบิ้งครับ
รถสองคันเลยบอก
เขามีเวียกครับบ่มีคลิปถ่ายครับพี่น้อง โอ้ยถ่ายหยังเขาแกเล็กว่าป้าเอารถไปจมให้เบิ้งว่าซาน โอ้เลิกเถอะว่าอู้ยแต่คนยางนี่ยางลึกเนาะ
เอ็งจะไปเอาผานก่อน ไม่เอาผานก่อนนึงก็ถอยขึ้นไปเริ่มมาใหม่ ไม่ได้หรอก
เอาดันเลย
ล้อเลยนะฝั่งซ้ายเลย
ขางกระเทียมันลึกครับ เราไม่มีอะไรทำครับเราก็เลยคิด คอนเทนต์นะพี่น้อง <laughs> เขาไม่เบียกครับสมรมคนอื่นเบียกครับพี่น้อง เอา มันสิเมียบแขทั้งสองเลยบัดนี้พี่น้อง
ยังไง
ตีนตะขาบก็อย่าไปไว้ใจครับ แต่ถ้ามันจมขึ้นมาเนี่ยมันเที่ยวขึ้นยากเลยพี่น้อง เอ้ย
แม่แนวเลยเด้อ
โมเมนแนวเลย โอเคว่าโมเมนแนวเหรอครับ
ไป เอาโซ่ไปผูก
เฮ้ยมันแค่คอนเทนต์ ก่อน
มันจะไม่เด็ด
มันจะไม่เด็ดไงก็เลยจัดให้สักหนึ่งผลงาน เอาลากครับ ดันมาได้แล้วครับ เอ้ย เอาไม่เวียกครับ จัดให้พี่น้อง ก็เดี๋ยวตอนแรงก็ อัน เจ้เพิ่นเห็นเพิ่นก็จะให้อีกแล้วครับเมา ถึงให้เพราะเป็นหยังครับ เดี๋ยวตอนแรกจะถือให้อีก
ฮะ
เดี๋ยวตอนแรกถือเมียให้อีก เอารถลงมาหยังสิว่าอีกละ ตัวปวนเนอร์เป็นคนขับ ไอ้เล็กเป็นคนคิดครับว่าเฮาเอารถ ไปหามั่งกันแท้ดีกว่าเฮาว่าซั่น
เอ็งอยากเล่นโซมโซ่ปอด นี่มันลึกขนาดนี้ นี่เป็นคนไทยบอกนี่เนาะ มันยำยำอยู่ ดินพร้อมเบิดเฮ็ดจังได๋เอาวางบ่ได้
<laughs> วานบ่ได้แล้วเจ้า เราจะปรับครับให้มันเป็นให้เดียวพี่น้อง แล้วมันนั่งจมก่อน
สงสัยสิได้โตแต่กันแท้แล้วก็แล้วโลด
<laughs>
ขึ้นบ่เนาะ
พอได้เมียหายยามมื้อแลงเพราะมีแห้งหู ผู้สั่นกินข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับเด้
ลากบ่ขึ้น
<laughs> โอ้ยติดซ้ำนี่แหมลากบ่ขึ้นแหม เจ้าสิไปให้ไปเหลาบ่มาลากให้ ไปแล้วลากขาดเครื่องเลยรถเจ้านี่
เองต้องเอาโซ่ตัวนั้นลงล่างนะพอไม่งั้นปวดยาก
บ่แน่เด้ตะ บ่ขึ้นก็ได้เด้
รถไมคโครเขาก็ไปเอามาลากอีกเขายางลุยน้ำมาเลยเขาเอาให้ไมคโครจมอีกวันนี้โอ้ยมวน
จม
มวนกว่าเก่า <laughs> ทำบ่ขึ้นก็ไปเอิ้นลูกหมีมา
ใครวางยาวใช่ปะ
ดีแล้วไม่จมด้วยกันทั้งสอง
ถอยหลังก่อน
กันจมแต่จมเหรอวะ
โอ้ยไม่จมหรอก โอ้ยซ้ำนี่ไม่ขึ้นแล้วตัวนี้ เอ้ย เอ้ยมาแล้วครับ เออ เลิกกูเข้าอีกวัน
ไม่ ผมไม่ผ่านไม่ขึ้นเลย
เอาเด้อเอาเด้อเดี๋ยวกระชากเลย
โอ้โซขาดโซขาด โอ้เจ้าก็แห้งโพด
มันรู้มันถูกรู้
โซ่รู้ว่ามันไม่มีคอไหม
ไม่ย้ำให้มากกูเบิดอันนี้ควร เอารถเอาเขาลง
ไม่เอ้ยมาขับรถนิ่งก็มาจับปลาอีกตัวหนึ่ง
เรียบร้อยดีครับ
ถูกเลย ถูกอายุในตี
หาที่เมียเจ้าเห็นมือแรงเมียเจ้าสิว่าจั่งใดเจ้าสิถือด่าเด้นี่
โอ้ยว่าสิลงไม่เงินดูแล้ว บอกว่าแล้วมาข่าวให้ผิด
เออโอ้ยยังวะ มันยังไม่เด็ดพออ่ะปอนเอาให้มันปีนท้องไปเลย
ต้องดึงเกียงไปทั้ง
เฮากระเทินให้เฮ็ดคอนเทนต์แล้วเอาให้ปีนท้องแล้ว
มันเป็นดินสมองมาตลอดแนวเลยไหม
นี่เอาให้มันตีลังกาเลยน่ะ
เฮ้ย ป๊าด ผมมาขึ้นรถไปผมให้ดูลูกพี่ดันอย่างเดียวแล้วนี้
เอา
เอ็งใส่เกียร์ยังวะ
โอ้ย เอา ลูกพี่ก็จมบ่ลูกพี่เลยครับ
อ้าวโอ้ย
โอ้ย โอ้ โคตรแรงอ่ะ โอ้ดึงโคตรแห้งพี่น้อง เออ ดึงเบาไม่ขึ้นครับมันต้องแบบนี้ครับ
โอ้ เล่นตรงอยู่คนเดียว
ดึงค่อยๆมันไม่ขึ้นมันต้องดึงแห้งแบบนี้
เออ อะไร เอ็งขับจมเองก็ต้องเล่นจมเหรอเว้ย
โอ้ดินสมองขึ้นเลยเนาะ
เดี๋ยวจะให้ดูล้อตะขาบจมเลย
อ้าว
จมหรอ นี่มันดินเยอะเนาะมันก็ขึ้นดอก
ดึงค่อยๆมาขึ้นดอกต้องดึงแบบนี้อ๋อมันขาดเครื่องไปหมด โอ้มันมีแต่น้ำแล้วพี่น้องมันก็สิจมตัว มันก็สิเฮ็ดไว้ครับเพราะว่ามันสิได้เฮ็ดนาแล้ว อันนี้เก็บโซ่ครับเก็บโซ่ นะไปดันต่อครับ โอ้ นี่ครับมันมีสองคันนี่มันก็ดีครับพี่น้องมัน เดี๋ยวมันจมมันก็ได้ลากกันเลยง่ายๆครับ แต่อยู่ผู้เดียวนี่วิ่นหน้าวิ่นหลังจมแล้วก็เก่าพี่น้อง <laughs> เฮ้ยอย่าไปตื่นนะนี่ อย่าไปตื่นนะนี่ เฮ้ยจอกเอามันมิด หลังคาเลย <laughs> เออ อ๋อยังสู้ต่อครับ จมแค่นี้ไม่ยาก เอาจอดแล้วนะ <laughs> เอาจอดเบิ้งเลยครับคันหนึ่งเอา ปล่อยให้ลูกพี่เอ็นคนเดียว อย่าปรับแบบนี้ไม่ได้ขี้ตม เพิ่นก็จะได้ปั้นจะได้ว่านเขาครับเอ้ย เฮ้ยอย่าไปตื่น อย่าไปตื่น LC 018ครับ ที่สนามพี่น้องเอ้ยเบิ่ง สิได้ว่านเขาแบบได้นี่ อ้าวเกือบแล้วแล้วครับเกือบแล้วแล้ว
ขอแรงช่วยดันหน่อยวะตรงนั้นน่ะ จะได้ติด
<laughs> อ่ะลุยสองแล้วครับ อ๋อ มึงเลียนไปหาหลุมอีกเด้อ โอ้อยากลึกไหม <laughs> เดี๋ยวก็จมทันทีลึกป่ะนี่ โอ้ยจมอีกแล้วเนาะนี่เนาะ เรียบร้อย
โอ้เลิกแล้ว
เอา จอดเบิ้งแล้วเนาะว่าหันนี่เจ้าให้มันลงมามันก็ลงมาตัว
เอาตัวผูกข้างหน้าไอ้บอล รถมันไม่มีตะขาบ
นี่คันนี้ถ้าไม่มีตะขาบ ไปบ่ได้เลย โอ้ เรียบร้อยครับสองล้อหลังแบบนี้ลากไปข้างหน้ายากเลยครับนี่
เอาต้นตัว เอาวางเลย
<laughs> เจ้าปั้นนี่เจ้าก็จมอีกแล้วนี่
ฮะ
ปั้นนี่จมอีกได้นี่
ปัด
เอาคันนี้ปั่น
เจ้านี้หัวรุนแรงครับเฮ็ดค่อยๆบ่เปลี่ยนพี่น้องเฮ็ดแห้งๆ
โอ้โห บอส
<laughs> พ่อเอาคันนี้จอดไว้ นี่ครับเห็นเลยนะว่าผลของไอ้ตัวช่วยนี่มันช่วยได้ขนาดไหนนะครับ ผลของตีนตะขาบนะ ก็สามารถช่วยได้ในระดับหนึ่งครับ อาจจะไม่ 100% แต่ก็ 99% นี่ครับวิ่งมาเฉยๆก็จมเฉยๆนี่แหละครับรถไถ
เจ๊หนึ่งบอก
ฮะ
เจ๊ไหน
เจ๊หนึ่งก็ได้
เจ๊หนึ่ง
โอ้ โหแรงครับแหม ขึ้นได้ครับ นี่ครับ วิธีการดึง รถติดนาตมนะครับ
งวดได้งวดหัวอะไรเนี่ย
<laughs> ง่วง เดี๋ยวดึงค่อยๆงุยๆบ่ขึ้นนี่น้องไอ้ฟี่ลอยๆอยู่นี่แหละ ก็เหลือเก็บมุมนี้น้อยๆครับ
ออกไปทางไหนได้เนาะบัดนี้ ออกไปทางไหนได้
เอาเล่นแพ้มองจมอีกได้แล้วนะ โอ้ยจำหลุมเก่าอยู่ของบ่ได้ ลึกแล้วครับลึกแล้ว วนแล้วครับ <laughs> หาปองสิไปสิมากแล้วพี่น้อง อ๋อสู่ต่อครับ อ๋อจะไปทางไหน แอบนี่ได้อยู่นี่ขอบนี่ได้อยู่ ไปเลย เหยียบเลย ขึ้นไปเลย พอแล้ว คันเดียวดีกว่าครับ มุนบันห้ำเหรอพี่น้อง <laughs> เหล็ก เหลือมุมหนึ่งครับยังไม่เสร็จครับ ถ้าไอ้เจ้าตะขาบนี่จมนี่ game over ครับ ถ้าเจ้าตีนตะขาบจมนี่ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวให้เพิ่นเก็บมุมนี้ครับสิหลอดหรือสิหลวงเราติดตามครับ เอาเบิ่งคนสิไปหาหม่องจมเด้อพี่น้อง เดี๋ยวคนสิไปหาหม่องจมอีกเด้อบัดนี้ นั่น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  นั่น ไปไหนไปไหนวะ เออพอเท่าไม่ต้องเฮ็ด ไปว่าได้ครับเริ่มสิไปหาหม่องจมอีก เหลืออยู่มุมหนึ่งครับเอาบ่ได้ ลมแห้ง เออ อ๋อสิไปไปได้เนี่ย <laughs> เอา อ่าน เอาลงไป เอาหาหมองจมอีกแล้ว หนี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  หนีหนี หนีนะครับไม่หนีไม่ได้ครับ ล่วงแน่นอน เอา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 
ไม่ได้กินครับ
โอ้ถ้าผมไม่ตีนนะครับนี่เรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
โอ้ โอ้ บ่ผ่านครับพี่น้องเฮ็ดบ่ได้ นี่ เขายังไม่ยอมอีกครับ อ่ะคลิปนี้ก็ยาวๆเลยครับเกือบ20 นาทีนะ เอาแลนหาหมองจมอีกแล้วเอ้ย เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันครับคลิปนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ